ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทำไฮไลท์นะคะ นี่ค่ะ ผมของลูกค้าก็เป็นสี dark gray เนาะ แล้วก็เราก็จะเขาต้องการแบบค่อนข้างสว่างนะคะ ค่อนข้างเป็นสีเงินค่ะ เราจะมาทำกันค่ะ เราจะเอาหมวกใส่นะคะ ค่ะ เราก็เอาหมวกมาใส่ให้ลูกค้านะคะ ค่ะ ก็ดึงให้แน่นนะคะ ลูกค้าเจ้านี้เขาต้องการแค่ครึ่งศีรษะนะคะ เฉพาะด้านบนนะคะ ค่ะ เราก็เอาเข็มนะคะ สอดลงไปนะคะ ตักขึ้นมาเป็นช่อๆค่ะ ความห่างนะคะก็ดีไซน์เองนะคะ ต้องการจะสลับรูหรือว่าเอาทุกรูก็ตามใจนะคะ ตามใจลูกค้าด้วยค่ะ ค่ะ ลูกค้าเจ้านี้ต้องการเยอะนะคะ เราก็ตักขึ้นมาทุกรูค่ะ ค่ะ เราก็ใช้ผงฟอก1ส่วนนะคะ บวกกับไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์2ส่วนด้วย 9% นะคะ ค่ะ แล้วก็ผสมก็ตีให้เนื้อละเอียดนะคะ ค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ มีหน้าตาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ลงสีได้เลยค่ะ ลงสีนี้ต้องลงให้ค่อนข้างชุ่มนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ที่แรปนะคะ จะเป็นหมวกหรือว่าเป็นพลาสติกค่ะ ค่ะ เราต้องการให้ Product ทำงานเร็วขึ้น เราก็ใช้ steamer นะคะ หรือว่าที่อบไอน้ำนะคะ ใช้ระดับอ่อนนะคะ ไฟอ่อนประมาณ 15 นาทีค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาออกนะคะ แล้วปล่อยให้เขาทำงานอีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็มาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะ จับเวลาแล้วผ่านไป 30 นาทีนะคะ มาดูผมของเราเปลี่ยนไปแค่ไหนนะคะ ค่ะ สีที่เราต้องการยังไม่ได้นะคะ เราก็ใช้ผ้าชุบน้ำนะคะ มาเช็ดออกนะคะ แล้วก็ดูสภาพของผมก็ยังไม่ได้ เราก็ลงอีกรอบหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ใช้ไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ 9% นะคะ ลงเหมือนเดิมทุกขั้นตอนค่ะ ค่ะก็อบอีกประมาณ 15 นาทีนะคะ ด้วย low heat นะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ หลังจากที่เอา steamer ออกแล้วนะคะ เราก็ทิ้งให้เขาเย็นตัวก่อนนะคะ ให้เขาทำงานไปอีกสักพักหนึ่งประมาณ 10 นาทีนะคะ ก็มาเช็ดออกค่ะ ดูว่าสีเขาเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะผ่านไปแล้ว 2 รอบนะคะ ด้วยไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ 9%ค่ะ มันก็ยังไม่ได้อีกนะคะเพื่อนๆ เราก็จะลงอีกรอบนึงนะคะ ค่ะรอบที่ 3 เราก็ลง 9%เหมือนกันค่ะ เราคิดว่าถ้าเราลง 6%มันก็จะไม่ขาวเท่าที่เราต้องการนะคะ ครั้งนี้ก็ลง 9%เหมือนกันค่ะ แต่ว่าครั้งนี้เราจะไม่อบค่ะ เราก็ใช้ฟอยล์นะคะ หุ้มไว้เพื่อให้ได้ความร้อนนะคะ ก็ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที เดี๋ยวมาดูกันค่ะ หลังจากที่เราทิ้งไว้ 20 นาทีก็มาเช็คสภาพผมอีกครั้งนะคะ นี่ค่ะสีที่ได้ก็คือสีที่เราต้องการแล้วนะคะ แล้วก็นำลูกค้าไปสระผม 1 ครั้งนะคะ แล้วก็หมักด้วยครีมเคราตินมาสก์นะคะ เพราะว่าการทำสีนะคะหลายรอบจะทำให้ผมแห้งนะคะ ก็สูญเสียโปรตีนและเคราติน ฉะนั้นแล้วเราก็ใส่ เคราตินลงไปให้ผมมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ แนะนำให้ลูกค้าใช้ที่บ้านด้วยนะคะ หลังจากที่เขาสระผมนะคะ ควรจะใช้อย่างน้อย 1 ครั้งต่ออาทิตย์นะคะ หลังจากสระผมแล้วทิ้งไว้ 5 นาทีค่ะนะคะ ค่ะผมก็จะมีสภาพที่ มีน้ำหนักนะคะ นี่ค่ะสีที่ได้นะคะ ลูกค้าก็ happy นะคะ แล้วก็ใช้ Product Set นิดนึงนะคะ ให้เขาแบบว่าดูแบบมี texture นะคะ จะได้ดูแบบ High Stylish เนาะนะคะ ก็ทำไม่ยากนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าเกิดไม่มี steamer หรือว่า เครื่องอบไอน้ำนะคะ ก็ใช้ฟอยล์ wrap ไว้นะคะ จะได้แบบว่ามีความอุ่นแล้วก็ทำงานเร็วขึ้นกว่าที่จะทิ้งไว้เฉยๆค่ะ แต่ก็ทิ้งเวลานานตามสมควรก็เช็คดูนะคะ เป็นระยะนะคะ ตามที่ สีที่เราต้องการนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยค่ะ การทำสีไฮไลท์นะคะ จากหมวกนะคะ ค่ะ ผมสั้นค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย